สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนเกี่ยวกับการสมัครExchange นะครับ Bitget นะ แล้วก็ สมัครผ่านลิงก์ partner ของ Bitget เองเนี่ยจะได้รับส่วนลด ค่าเทรดเนี่ย 20% นะครับ ทั้งเทรด spot หรือเทรด future หรือเปิดบอททุกอย่างได้ส่วนลด 20% หมดเลย ทุกออเดอร์การซื้อการขายนะครับ ลิงก์พวกนี้เป็นลิงก์พิเศษนะที่ทาง partner เขาทำไว้ให้นะครับสำหรับกลุ่ม community นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณสมัครเองเนี่ยคุณจะไม่ได้ส่วนลดใดๆเลยนะครับแต่ถ้าสมัครผ่านลิงก์พวกนี้นะครับก็จะได้ส่วนลด 20% ตลอดชีวิต นะครับทุกการเทรดนะย้ำอีกทีนะครับทุกการเทรดนะครับโค้ดเนี่ยPSG 54681นะครับเมื่อคุณกดเข้ามาผ่านลิงก์เนี่ยรหัสแนะนำตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นให้เลยนะครับ PSG 54681นะครับเบื้องต้นเนี่ยให้คุณใส่อีเมลที่คุณจะสมัครนะครับแนะนำว่าควรจะเป็นอีเมลที่ เขาเรียกไม่ซ้ำกับที่อื่นแหละหรือถ้าเกิดคุณคิดว่าใช้ซ้ำกันได้ก็อันนี้ก็ไม่ติดนะครับส่วน password เนี่ย ให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยอย่างน้อย1ตัวนะครับผสมกับตัวพิมพ์เล็กเนี่ยอย่างน้อยตัวอักษรต้อง8ถึง32ตัวนะครับแล้วก็ตัวอักษรพิเศษนะครับตัวอักษรพิเศษอาจจะเป็นแอดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยก็ถือเป็นตัวอักษรพิเศษนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับทำตามด้วยตัวเลขอย่างน้อย1ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการจำลองให้ดูนะครับ ว่ารหัสแบบนี้คือผ่านนะครับต้องเป็นรหัสแบบนี้เท่านั้นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตัวอักษรพิเศษแล้วก็ ตัวเลขนะครับหลังจากกด ใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณกดสร้างบัญชี นะครับเมื่อคุณกด สมัครนะครับเขาจะส่งตัวเลข6ตัวนะครับไปที่อีเมลคุณนะครับคุณเอาตัวเลข6ตัวใส่ในช่องนะครับ6ช่องนะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพามาหน้านี้นะครับก็บอกแล้วก็บอกว่าสมัครสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดคำว่ายืนยันเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับเขาจะพาคุณไปยืนยัน ตัวตน นะครับซึ่ง Bitget เนี่ยเป็น Exchange ที่ยืนยันตัวตนในตอนนี้นะ ง่ายมากนะครับง่ายกว่าทุก Exchange เลยนะครับกดคำว่ายืนยันนะครับ กดคำว่ายืนยันตัวตนนะครับ เขาก็จะให้คุณใส่ภูมิประเทศนะอันนี้ก็จะเป็นไทยแลนด์อยู่แล้วนะครับแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ อันนี้เลือกได้นะว่าจะยืนยันทางโทรศัพท์หรือมือถือนะครับอย่าง PC แล้วกันนะเขาก็จะให้ สแกน นะครับผ่านมือถือนะครับเอาง่ายๆก็คือว่าหมวดยืนยันตัวตนเนี่ย ยืนยันแค่2อย่างนะตอนนี้นะก็คือยืนยันบัตรประชาชนให้คุณถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้าด้านหลัง ถ่ายแบบชัดๆนะครับ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ พอใส่เข้าไปปั๊บเนี่ย เขาก็ จะบอกว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เมื่อผ่านไปแล้วเนี่ย เขาจะให้คุณสแกนใบหน้านะครับ หน้าตรงหันซ้ายหันขวา นะครับ หันหน้าหันหลังอะไรก็แล้วแต่นะเขาจะมีบอกนะครับให้คุณทำตามไปนะครับ แล้วก็แค่นั้นแล้วก็จบเลย นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะประมาณสัก ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ เขาก็จะตรวจสอบแล้วก็ถ้าผ่านก็คือผ่านเลยนะครับหลักการง่ายๆก็คือ ถ่ายบัตรประชาชนชัดๆนะครับถ่ายชัดๆนะครับผ่านแน่นอนนะครับ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า Bitget เนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างทำไมเราถึงต้องสมัคร Bitget นะครับ เมื่อคุณสมัครเสร็จนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนเนี่ยไปเรียบร้อยส่งบัตรประชาชนสแกนใบหน้าแล้วเนี่ย คุณจะได้รับการยืนยันแบบนี้นะครับ มันจะเขียนว่ายืนยันแล้วก็คือผ่านแล้วนะครับ เมื่อผ่านแล้วคุณก็สามารถฝากคริปโตนะครับหรือ ฝากเงิน fiat ก็ได้นะครับหรือเทรด P2P ก็ได้นะครับแล้วก็ถอนได้วันหนึ่งประมาณ 3M USDT นะก็ถือว่าเยอะนะ 3M นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพามาดูกันครับว่า Bitget เนี่ย น่าสนใจยังไงนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูค่าธรรมเนียมกันก่อนนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยเมื่อเทียบกันเนี่ย Bitget เนี่ยอยู่ที่ 0.1 นะครับMaker Taker Maker ก็คือตั้งออเดอร์ซื้อขายนะครับเมื่อราคามาถึง เขาก็จะเกิดการซื้อการขาย คุณก็จะเสีย 0.1 นะครับส่วน Taker เนี่ย คือซื้อขายแบบ Market ก็คือซื้อเลยขายเลยตอนนั้นเลยกดซื้อกดขายเลยนะครับแบบด่วนๆนะครับ 0.1 นะครับ ถ้าคุณเทรด volume ล้านหนึ่งเนี่ยก็จะเสีย1,000ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ถ้าคุณสมัครผ่านลิงก์เมื่อกี้ที่แนะนำไปนะครับ ก็จะได้รับส่วนลด 20% นะครับ เป็นลิงก์ของ partner เขาที่เอามาแจกนะครับ future ก็ได้ 20% นะครับก็จะเหลือ 800 นะครับแล้วคุณก็ใช้เหรียญ BGB นะครับเป็นส่วนลดได้อีก 20% ก็จะเหลือ 640 นั่นหมายความว่าจาก 1,000 ก็จะเหลือประมาณ640 บาท ซึ่งถูกลงไปประมาณเกือบ 40% นะค่าธรรมเนียมนะครับอันนี้สำคัญนะเพราะว่าเวลาคุณเทรดเยอะๆเทรดบ่อยๆเนี่ย เวลา volume มันสะสมเนี่ยมันก็หลายล้านอยู่นะบางคนเงินเยอะนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือเรามาดูกันหน่อยว่า Bitget ตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับใน Coin Market Cap เนี่ยตัว Exchange เองเนี่ยถ้าดูที่ Spot เนี่ยเทรดแบบ Spot เนี่ย Bitget อยู่อันดับที่8นะครับเอาง่ายๆก็คืออยู่ top 10อ่ะนะขึ้นลงอยู่ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยนะครับใน10อันดับแรกเนี่ย Bitget ก็จะอยู่ เมื่อก่อนอยู่ 10 ตอนนี้ขึ้นมา 8 แล้วนะครับเขาเริ่มไต่ระดับขึ้นมานะครับ แล้วก็ Derivative ก็คือเป็นพวก future นะ future เนี่ยก็อยู่อันดับ 4 ตอนนี้นะครับ คือ future เนี่ยเขาอยู่ top 5 อยู่นะครับก็ถือว่าคนเทรดเยอะนะหมื่นกว่าล้านนะครับ อยู่อันดับ บางทีก็ขึ้นไป 3 ไป 2 ก็ไป 2 นี่ยังนะ แต่ 3 มันก่อนขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยอยู่ 4 อยู่ 5 ก็ถือว่าอยู่ใน top 5 นะครับ top 5 นะครับ ก็ถือน่าเชื่อถือพอสมควรนะครับ เมื่อกดมาที่คำว่าตลาดนะครับ ก็มาดูที่ตลาดนะ ก็จะมีเหรียญให้เทรดเยอะมากเลยนะครับ หลายคู่เหรียญเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยตัว Bitget เองเนี่ยก็จะ list เหรียญเขาเรียกเหรียญใหม่ๆอ่ะ list ก่อนนะครับ ก็คือเข้ามาเทรดก่อนนะครับทำให้คุณซื้อเหรียญในราคาที่เขาเรียกว่าได้ก่อนนะได้ก่อนนะหลายๆเหรียญก็เข้ามาไวนะค่อนข้างเข้ามาไวนะครับ แต่ก็จะมีพวกเหรียญมีมเหรียญอะไรที่ว่าต้องศึกษานิดนึงนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงสูงนะครับ พวกนี้ ก็จะมีเข้ามาเหมือนกันนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยถ้าคุณกดเข้าไปดูเนี่ยพวก BTC Ecosystem อะไร Solana อะไรนะก็คือมีหมด นะครับเหรียญ altcoin อะไรต่างๆมีเยอะนะครับ มีเยอะนะครับ ก็เป็นอีก exchange หนึ่งที่น่าใช้นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเหรียญที่ list ในตัวของBitget เนี่ยเมื่อผ่านไปสักระยะเวลาเขาทำผลงานดีๆเนี่ย เขาก็จะไปเข้าพวก Binance อะไรพวกนี้นะครับต่อ ซึ่งราคาตอนที่เข้า Binance หรืออะไรพวกนี้จะเป็นราคาที่สูงขึ้นแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไปซื้อที่ Binance มันอาจจะราคาสูงขึ้นแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อที่ Bitget หาข้อมูลไว้ก่อน แล้วก็สนใจแล้วก็ซื้อไว้ก่อนอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสซื้อในตอนที่ราคาเหรียญยังต่ำๆได้อยู่นะครับ ซึ่งมีเยอะนะครับ มีเยอะนะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพวก Copy Trade นะครับ หลายคนก็เห็นหลายคนก็เริ่มใช้นะ พวก Copy เนี่ยนะครับ ก็คือบางคนก็เทรดเก่งๆเนี่ยนะเขาก็ ตั้งเป็นกลุ่ม Copy Trade นะครับ แล้วก็เทรดให้นะครับ เขาก็ขอประมาณ 10% อะไรประมาณนี้แบ่งจากกำไรไปนะครับ ก็มาลองดูนะ แต่แนะนำว่าศึกษาดูดีๆนะครับ เพราะว่า Copy Trade เนี่ยบางทีเนี่ย มันมีด้านมืดของมันอยู่ก็คือ เขามักจะ เปิด2ทางอะไรประมาณนี้ <laughs> มันจะมีหลักการอยู่นะครับ ก็เลยถ้าใครจะเข้ามาตรงนี้ก็ศึกษานิดนึงนะครับ แต่ในที่นี้ขออาจจะยังไม่พูดก่อนนะครับ แล้วก็บอทเทรดนะครับ ตัวบอทเนี่ยมีทั้ง spot grid นะครับ แล้วก็ future grid นะครับ ซึ่งหลักๆกลุ่มเราเนี่ย เทรดอยู่ที่ spot นะครับ grid bot นี่แหละนะตัวนี้น่าสนใจเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ earn เนี่ยก็มีพวกBitget Earn นะครับ ก็จะมีพวก stake เหรียญต่างๆนะครับ คุณก็เอามาฝากได้เนี่ย อย่างแอดก็ฝากZKF อะไรเงี้ยไว้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวอื่นอย่างวันเนี้ยก็ Zeta อะไรเนี้ยก็เข้านะครับ SETA นะครับไม่รู้อ่านว่าไงนะ อ่านว่า Zeta แล้วกันนะ ก็ 7 วันได้ 60% อะไรเงี้ย ก็จะมีเนี่ย แต่ก็เลือกเหรียญดีๆนะเลือกเหรียญดีๆนะครับต้องมีความรู้ความเข้าใจนิดนึงนะอาจจะเห็นเปอร์เซ็นต์เยอะแบบเนี้ยแต่จริงๆแบบบางตัวก็อันตรายนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็ พวกเนี้ยก็จะมีพวกเศษเหรียญอะไรเนี่ยฝากไว้อยู่บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็เขาก็จะบอกเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะอันนี้ต้องศึกษานะแต่ว่าเหมือนฝากดอกเบี้ยแหละเอาง่ายๆนะครับ ศึกษาดีๆหน่อยก็ไปได้อยู่ นะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเข้ามาพูดคุยแล้วก็มาจอยในกลุ่มนะครับเราจะมีกลุ่มLINE Community นะครับ ที่เป็น LINE Open Chat เนี่ยไว้สำหรับคุยกันก็กดมาได้นะเดี๋ยว เอาลิงก์ไว้ใต้คลิปไว้ให้นะครับแล้วก็กดเข้ามาแล้วก็มาจอยกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ สมัครผ่าน partner ลิงก์ partner ตัวนี้นะครับที่ลด 20% เนี่ยจริงๆมีตัวอื่นด้วยนะใครสนใจก็ลองกดเข้าไปดูนะทุก exchange ลดหมดเลยนะเราเป็นเหมือนประมาณ partner เขาเสนอให้นะครับแล้วก็ได้เอามาใช้กันลดเยอะมากนะครับอย่าง Binance Thailand ก็ 30% นะครับ Global 20 นะครับ OKX ก็ 20 นะครับอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้พวกค่าธรรมเนียมก็ทำเป็นตารางมาให้ดูนะครับ ใครสมัครผ่านลิงก์นะเข้ามาในกลุ่มนะครับก็จะมีกลุ่ม VIP นะ เราก็จะมีกลุ่มที่เขาเรียกว่าคอยอัปเดตสถานการณ์ต่างๆว่าราคาไหนน่าสนใจอะไรเงี้ยตอนนี้สถานการณ์เทรดเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีกลุ่ม ที่เป็นแบบ ไม่ได้มีค่าเขาเรียกว่า ไม่คิดค่าเข้าค่าอะไรทั้งสิ้นนะ ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นขออย่างเดียวก็คือคุณสมัครผ่านลิงก์พวกเนี้ยนะครับแล้วก็คุณสามารถกดเข้ามาได้นะครับมากรอกข้อมูลนิดนึง นะครับว่า UID อะไรแล้วก็กดเข้ามาได้นะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับก็ถือว่ามาแนะนำคร่าวๆนะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะสอนการเซตบอทนะครับก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ มือใหม่หลายๆท่านนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับสวัสดีครับ